รอจังหวะแป๊บนึงโยกไปปล่อยเท้าไปปล่อยเท้าไป รอจังหวะ เอาไปโอ้โห หัวคนแรกนี่มันยังไงนะ ผู้ปกครองรบกวนดูลูกตัวเองด้วยค่ะ เก็บแรงไว้เต้นที่อบตเลยนะวันที่13อ่ะ
มันก็ขมๆอร่อยดีนะ
เอาไปไปไป เอา อย่าไปยอม คุณเปาเราอย่าไปยอม ตัวแทน โอ้โห เราหนึ่งเดียว ไป หนูดีอย่าไปสู้เขาดิ ไป เอา ไปไปเรียกไม่ถูกครับพ่อนุ่มเอาโดยไป โยกแล้ว นี่พ่อนุ่มเกงขาวโยกแล้วรอบที่แล้วยังไม่เครื่องยังไม่ติด เอาไปติดสู้เขา นี่หัวกันท้ายรู้เลย แม่ภูมิใจแล้วโอ้ย ยิ้มกริม เดี๋ยวมีอีกค่ะเดี๋ยวมีอีกใจเย็นนะ ไปไป อะไรไม่รู้เต้นไปก่อน ไป เหนื่อยแล้วไม่เหนื่อยเมื่อยแล้วไม่เมื่อยเต้นไปอย่าหยุด หัวใจ นี่พ่อหนุ่มเสื้อแดงแขนยาวโอ้โห ใส่ถ่านมากี่ก้อนไม่รู้ โอ้โห เสื้อชมพูเกงยีนโอ้โห โบขาวโอ้โห เอาคุณเปาเสื้อเหลืองอย่าไปยอมเอาโยกไป เป็นไป เอาดูดิเอา ซ้อมไว้ซ้อมไว้ซ้อมมาเต้นเพื่ออบตบอกว่าขอเด็กขึ้นไปเต้นบนเวทีอบตเราต้องไปแล้วเด็กหมู่ 3อะ ในระยองเขา เอา โอเค โอเค เย้